เมื่อกี้ที่ว่าหนูถามว่า ทาน การทานศีลภาวนาจำเป็นต้องเรียงไหม แม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า ตามหลักของพวกศาสนาแล้ว ใช้ปัญญา เราพวกเราเป็นเกิด มาพบพระศาสนาพระศาสนาเนี่ยเป็นพระศาสนาที่ช่วยมนุษย์ได้ทั้งโลกไม่ใช่มาแยกเฉพาะที่นับถือท่านขึ้นตรงต่อท่านภาวนาตนต่อท่านเข้าลัทธิท่าน ไม่ใช่ลัทธิศาสนาเราไม่ใช่ลัทธิ ศาสนาพุทธเจ้าไม่ใช่ลัทธิเป็นเจ้าศาสนาเป็นศาสดาเอกของโลก ค่ะเพราะนั้นทรงตรัสสอนอะไรไว้ ให้หมดทั้งโลก ไม่ได้ว่านี่เธออยู่ลัทธิอื่นเธอเอาไปมาภาวนาเอาไปปฏิบัติไม่ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะฉะนั้นถึงว่า พอนี้คำถามก็เลยส่งเคราะห์เขาว่า ใช้ปัญญาทุกอย่างที่ว่าจำเป็นต้องเรียนไหมต้องทาเวลาจะทานจะต้องมี มาก่อนค่อยๆมาศีลมาภาวนาไหมเนี่ยคำถามแม่เข้าใจคำถามแม่แปลคำถามหนูว่าเจตนาหนูว่า ทานต้องเรียงไหมแล้วค่อยมาทานเพราะในตำราบอกทานศีลภาวนาถูกไหมคะ
ใช่
ในเมื่อตำราบอกแบบนั้นเราก็เลยถามว่ามันจำเป็นต้องทานศีลภาวนาไหมเนี่ย ดังนั้นแสดงไม่เข้าใจคำถามจ้ะเพราะว่ามันเข้าใจกัน <laughs> มันเพราะหนูจิตเป็นคนถามจ้ะ สังขารจิตเป็นคนถามจิตเป็นธาตุรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คำว่าทานเนี่ยทานได้ตลอดเวลาทีนี้ลูก จ้ะทานได้ตลอดเวลาทำไมถึงทานได้ตลอดเวลาก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องทานด้วยวัตถุสิ่งของหรือ อมิตรบูชา ข้าวของ เงินทองเสนาสนัง จะอยู่ยาอาหารปัจจัยสี่และเครื่องนุ่งห่มที่พระศาสนา ที่เราจะบำรุงพระศาสนานี่แล้วข้าวปลาอาหารอย่างนี้ค่ะไม่จำเป็นที่ต้องว่า ทานอามิตรนี่ที่ว่า ทานจิตทานใจให้อภัยเป็นทานต่อเพื่อนร่วมโลกค่ะ นั่นแหละก็เลยทานได้ตลอดเวลาค่ะ นั่นเรียกว่าทานได้ตลอดเวลา เรียกว่าพุทธองค์สอนให้มนุษย์เราไม่ให้มีทาน ให้มีทานศีลเนี่ยเป็นชื่อค่ะทานศีลภาวนานี่เป็นชื่อให้มนุษย์ทำเฉยๆค่ะ อันนี้งงไหมลูก ครับ
ไม่งงค่ะแม่
โอ้อะไรเหลือเชื่อโมทนาบุญนะเพราะนั้นแม่ก็ตอบหนูอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเป็นชื่อในพระศาสนาเฉยๆสอนให้คนมนุษย์ทั้งโลกรู้จักทานศีลภาวนาเป็นชื่อเป็นตำราเป็นพระไตรปิฎกเป็นคำสอนไว้ในพระศาสนาในสอนไว้ในโลกจ้ะเพราะนั้นการทานก็ไม่ใช่ทานด้วยวัตถุสิ่งของต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมไม่ใช่ทานต่อพระศาสนาไม่ใช่ทานต่อ พุทธบริษัทสี่ถึงจะเป็นทานไม่ใช่ค่ะ ให้อภัยเป็นทานต่อเพื่อนร่วมโลกค่ะให้อภัยเป็นทานต่อเพื่อนที่เขา ตั้งจ้องหน้าจ้องตาจะเอาเปรียบเราเนี่ยค่ะที่เขาจะเบียดเบียนเราเนี่ยค่ะที่เขาจะ ก่อเหตุก่อเพศก่อภัย หรือตั้งหน้าตั้งตาจะเบียดเบียนเราเนี่ยค่ะให้อภัยค่ะ เหลือเชื่อไหมคะว่าคนทั่วไปจะให้อภัยได้ยังไง แต่ว่าคนที่ศึกษา เชื่อในพระธรรมคำสอนเชื่อใน การมาตรัสรู้ของพุทธองค์ จะเข้าใจคำว่าทานแล้วก็เลยกล้าทานค่ะ เพราะฉะนั้นพอมีเหตุอะไรเราแก้ไขไงคะ ก็หนูงานหนูเป็นงานแก้ไขพอดีนั่นแหละหนูทานแล้วจ้ะ แก้ไขไอ้ผิดก็ต้องเป็นเรื่องผิดถูกก็ต้องเป็นเรื่องถูกนั่นหนูทานแล้วค่ะ ช่วยเหลือคนที่จะต้องไม่ผิดแต่ต้องมาผิด นั่นหนูทานแล้วค่ะอันนี้ทานเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับเพื่อน ที่มีโลกมนุษย์ที่มีปัญหากัน นั่นแหละหนูทำทานแล้วค่ะ แต่เรียนหนูเรียนมาก็จริงอยู่แผนกนี้มาแก้ไขเพราะคนสมัยนี้ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มี ข้ออะไรอะ ที่เป็นข้อมัดที่ความผิดของมันไม่มีหลักฐานไว้หรือไม่มีข้อมูลไว้อะมันก็จะเลี่ยงไปไอ้พวกทำผิดแล้วไม่รับผิดนะ แล้วพวกหนูก็เลยต้องหาข้อมูลหาหลักฐานมามัดตัวมันจนได้อย่างนี้ค่ะแต่ล่อมไปแต่ล่อมมาผิดก็คือผิดมันต้องเจอเพราะอะไรเพราะพวกหนูมีปัญญาหาความผิดของคนผิด มึงจะเรียกยังไงมึงก็ต้องเจอ เพราะพวกหนูเรียนหลักของการพวกนักพวกทำผิดมันซ่อน มันซ่อนเก่งยังไงแต่หลักของพวกเนี่ยที่มา ในโลกมนุษย์เรานะที่ได้ตำแหน่งนี้ที่เรียนมานี้เขาถึงได้หาเจอไม่งั้นเขาจะมีตำรวจแผนกสอบสวนเหรอ ใช่ไหมสอบสวนอะไปสอบเดือนเดือนน่ะพวกผู้ร้ายปากแข็งอ่ะ เขาพอได้เวลาหลับอยู่ดีเขาก็ปลุกไปสอบสวนน่ะ แล้วสอบสวนก็ตะล่อมไปตะล่อมมาเขาหลักเขาเรียนมาผู้ร้ายก็ทีแรกก็ไม่รับสรุปแล้วมันก็เผลอสิดึงก็มาชวนกูไปสอบสวนน่ะนั่นเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาตรวจ ผู้ร้ายให้เจอ นะนั่นนี้แม่ถามแค่สั้นๆแต่อุปมาอุปไมยแบบนี้ละโลกนี่เป็นโลกของมนุษย์ มันโลกของมนุษย์ที่ว่าเราจำเป็นต้องทานศีลภาวนาเรียงไหมเพราะนั้นแม่ก็เลยพูดถึงเรื่องทานให้อภัยเป็นทาน แม่ก็เลยไปยกงานหนูนี่แหละบัดนี้ มาอุปมาอุปไมยแล้วมันก็จะเป็นสมบัติหนูเลย แล้วทีนี้คนเรา ไม่มีใครกล้ารับผิดถ้าทำผิดเพราะว่ามันทำผิดเพราะเหตุอะไร ก็เพราะเหตุว่า หนูตอบแม่ได้ไหมล่ะเอาทำไมมันถึงทำผิด มนุษย์นี่ เอางี้ดีกว่าตอบแม่ได้ไหม
กูว่า ถ้าบอกว่าเป็นความไม่รู้ จะบอกไงคะแม่กุ้งเข้าใจว่าเขา ไม่รู้ความจริง ของธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ยค่ะแม่ว่า เขาต้องการแค่ไหนแต่บังเอิญ ไปตามใจตัวเองเยอะอย่างเงี้ยค่ะแม่มันก็เลย เถิดนะคะเป็นเรื่องทำกรรมไปต้องเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะแม่
ถูกแล้วค่ะว่าทำไมมนุษย์ถึงทำผิดแม่ถามถูกไหมล่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าอวิชชาแล้วก็ธรรมชาติ ที่ทำให้เขาทำผิด ฝังมาด้วยธรรมชาติมนุษย์ ชอบทำผิดเพราะว่าอวิชชาความไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะไม่ทำผิดถูกไหมทีนี้
ค่ะแม่
ถึงบางอ้อไหมลูกจ้ะ ก็เลยส่งข้อกับที่หนูตอบอยู่ค่ะแต่ถ้าเราจริงๆอวิชชาความไม่รู้คือเรียกอีกทีก็พูดจะเรียกว่า ความโลภแล้ว ก็มุสา <laughs> แล้วก็มุสาอยู่ในข้อมุสาเนี่ยมันถึงทำผิดเพราะอะไรมันทำผิดมันมุสาก็มันจะเอาอ่ะถ้าไม่เอาไม่มุสามันก็ไม่ได้อ่ะ เนี่ยฉันไม่มีตังค์กินข้าวเลยเนี่ยหมดเกลี้ยงที่แท้มันมีอยู่แต่ถ้ามันไม่พูดอย่างนี้เขาจะให้มันจะได้ตังค์จากเราไปกินข้าวไหมล่ะ
อืมจริงค่ะแม่ใช่ค่ะ
ถึงบางอ้อไหมลูกเพราะฉะนั้นเขามุสาเพราะว่าเขาไม่รู้ ว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมมันทำโทษตัวเองทำร้ายตัวเอง จ้ะค่ะมันทำร้ายตัวเองทำโทษตัวเองซึ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่ามุสาข้อที่สี่ไม่ใช่มาสั่งแต่เพราะนักปฏิบัติสั่งทั้งโลก
อื ม
สั่งทั้งโลกข้อมุสาไม่ใช่สั่งแต่ว่ามึงปฏิบัติกูสั่งให้มึงงดนะเอ้ยลูกหลานเอ้ยชาวโลกเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
อืม
สั่งทั้งโลกเลยค่ะมึงอย่ามุสาเชียวนะ เนี่ยแต่มันมุสา ก็เหมือนกัมพูชามันมุสานี่แหละมั้ง <laughs> มันเป็นไม่ว่ามันมุสารู้ละ <laughs> มันไม่หาความจริงจากไม่ได้อยู่เนี่ย <laughs> มันโอ้แล้วก็มุสายังไม่พออีกอัตตาตัวตนอีก ไม่ยอมเสียหน้าอีกสู้ตาย ตนรกนรกหมกไหมไม่สน นรกหมกไหมไม่สน นรกมหานรกไม่สนตอนนี้กูจะเอาหน้าเอาตานี่เลยคือมนุษย์โลกนี่คือมนุษย์ ที่มันต่อสู้ ที่มันทำความผิดโดยอวิชชาโดยกิเลสพาเป็นไปด้วยธรรมชาติ เนี่ยค่ะเพราะนั้น นี่ถามเรื่องทานนะแต่เอานี้มาประกอบ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะนั้น
อ๋อค่ะแม่
แม่เลยบอกให้ทานหมด ไม่เห็นไหม พ่อแม่อาจารย์ท่านจะไม่ว่าแรงๆหรอกท่านก็มีแต่ว่าแบบ พอใช้ได้อะ <laughs> อย่าไม่ว่าหยาบๆไม่ว่าแบบนั้นนะเพราะท่านรู้อยู่ว่ามึงทำเพราะอวิชชามึงทำเพราะว่ามึงเป็นธรรมชาติเพราะจิตธรรมชาติจิตกิเลสจิตมารจิตที่มันถูกสร้างมาให้โลภโกรธหลงอ่ะให้มุสาวาทาเวรมณี <laughs> ไม่เว้นนะก็ท่านก็รู้ท่านก็ไม่รู้จะว่าอะไรพวกมันมนุษย์ เห็นไหมถ้าพวกที่ท่านนั้นท่านก็ไม่ว่าตรงๆท่านมีแต่เตือนๆอย่างเงี้ยค่ะท่านก็สอนเป็นกลางๆ จ้ะ ถ้าจะให้ด่าเหมือนคนทั่วไปผู้ที่ท่านศึกษารู้ความจริงแล้วท่านไม่ด่าแบบคนทั่วไป ถูกไหมลูก จ้ะ นั่นถึงได้ว่าอ๋อให้อภัยเพราะว่าเขาไม่รู้นะ
ใช่
แล้วให้อภัยสิ่งที่สุดของที่สุดนะลูก ขนาดนั้นเลยค่ะ แล้วเราจะอะไรจะเกิดขึ้น เราเจริญอย่างเดียวค่ะแปลกไหมคะเจริญอย่างเดียวค่ะ ทำไมถึงเป็นนั้นก็เราเชื่อพุทธเจ้าไงคนเชื่อพุทธเจ้ามันก็เลยเจริญ นาน
ค่ะ
จ้าคนเชื่อพระพุทธเจ้าต้องเจริญอยู่แล้ว ไม่มีทางเราที่จะตกต่ำ เพราะเราก็ท่านบอกให้เรา ทานไหมในเมื่อเราไม่จำเป็นต้องไปที่ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าไปวัดไปวาไปสร้างนู่นสร้างนี่ถึงจะเรียกว่าทานนี่ล่ะถูกไหม ให้
อืมค่ะ
ผ่านให้ทานกับเพื่อนร่วมให้อภัยเป็นทานนี่แหละค่ะ จ้ะ เพราะนั้นถ้าให้สิ่งนี้ โอ้โหแล้วอดีตชาติเราก็ไม่รู้ว่าเขากับเรามีอะไรกันหรือเปล่าถ้ามีกรรมต่อกันเขาก็เลยมาเล่นงานเราแน่เดี๋ยวที่เราให้ทานที่เราให้อภัยไปมันก็จบกันทีนี้ ถ้ามีของเก่ามีต่อกันที่เราเคยไปล่วงเกินเขาไว้จบไปด้วยอีกแล้วแล้วเขาก็เจริญทางธรรมจบกันเลย จบที่เราแต่เขาจะไปมีกับใครอีกเรื่องของเขาแต่กับเราจบ เพราะนั้นถ้าใครที่เอาเปรียบเราใครที่ล่วงเกินเราใครที่เบียดเบียนเราไม่ว่าแต่ว่ากายวาจาใจก็ช่างทรัพย์สินเงินทองก็ช่างเราให้อภัยจ้ะ ให้อภัยโอ้เขาโกงเงินเป็นแสนก็อภัยก็ค่อยๆเจรจาเอาค่ะถ้าเราว่าเจรจาจนถึงที่สุด นะว่าได้ก็ได้ไม่ได้แทงเข้าบัญชีกรรมแทงเข้าบัญชีมือของเขามาตั้งอดีตชาติ ก็จบกันไป มีใครแทงได้ไหมก็เมื่อก็แทงได้อยู่แล้วเขา ก็ตอนนั้นนะแม่ก็ร้องไห้อยู่นะเงินเป็นหลายแสนเป็นล้านอยู่นะของเจ้านั้น700,000เจ้านี้ 300,000นี่แสนแม่ก็ภาวนาอยู่แม่ก็ร้องไห้นะแม่เสียดายแต่พอพระเจ้าบอกว่าพอเดินจงกรมอยู่ท่านบอกว่า
ค่ะ
จะเอาธรรมหรือจะเอาเงิน อย่างนี้เลยนะ
โอ
เสียงปิ้ง้ขึ้นมาเลยค่ะว่าเดินอยู่น้ำตาก็ไหลแต่ขาไม่หยุดเดินนะหยุดวัดบ้านตาด
ค่ะแม่
ได้นึกได้ก็เสียดายร้องน้ำตาไหลแต่ก็พุทโธแต่ก็น้ำตาไหลนึกสักเดียวอ่ะ จะเอาเงินหรือจะเอาธรรม แค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ
หยุดกึกเลยได้ปัญญาเลย แล้วก็นั่งลงกราบ
อืม
ที่เส้นทางจงกรมเลยกราบลงแม่ธรณีเลย เอาธรรมเจ้าค่ะเนี่ย จ้า
อืม
ตั้งแต่นั้นมาแม่ไม่เสียดายเลยค่ะ ไม่เสียดายไม่ถึงมันอีกเลยไม่ไปนึกถึงมันอีกเลย จ้ะ
อืม
นี่แหละแม่ยกตัวอย่าง ท่านจะดูแลเรา ค่ะว่าที่แท้เรา
อ๋อ
อดีตชาติเขาถ้าเรามาทางนี้ท่านจะให้เราคืนให้เขาไงลูก แม่โกงเขาไว้ในอดีตชาติอ่ะชาติไหนแม่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ค่ะแม่
แต่มึงมาชาตินี้มึงจะหนีอ่ะมึงจะออกไปมึงจะตีตั๋วมึงจะทำพาสปอร์ตหนีกูทวงอ่ะนะ
อ๋ออื
มึงทำพาสปอร์ตมึงจะหนีไปจากโลกมึงต้องใช้เขาถ้ามึงไม่ใช้เขาจิตมึงก็ไม่สะอาดบริสุทธิ์เลยดลบันดาลให้เขาโกงแม่
ม อืม
<laughs> แล้วก็เลยเนี่ย
ค่ะ
เราเลยให้ทานเนี่ย เพื่อความไม่ประมาทเองค่ะไม่ใช่อะไรทาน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 ยังไงล่ะแม่ไม่ใช้ปัญญาทานนะเอาก็ทวงแล้วไม่ได้นี่หว่า <laughs> เราก็ไม่ได้เราก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ลดหย่อนผ่อนให้แล้วเราให้ผ่อนมาหาผ่อนแล้วก็ยังไม่ให้เอาก็ต้องแทงเข้าบัญชีอดีตชาติกูโกงมันมาเพราะท่านให้กูใช้หนี้ไม่งั้นจิตแลกกับจิตบริสุทธิ์แลกกับจิตหลุดพ้นมึงเอาอะไร ห่วยก็เอาแลกกับจิตหลุดพ้นละสิ
อืม
เรื่องของเรื่องนะลูก เพราะนั้น
ค่ะแม่
ไม่ใช่ว่าเอะอะให้ทานให้ทาน นี่แหละค่ะเหตุผลแบบนี้ เหตุผลเมื่อกี้พูดกันหนูเข้าใจ
อืม
เป็นนั้นว่าแม้อะไรให้ทานใจสปอร์ตใจถึงขนาดนั้นนะนักปฏิบัติโอ้โหปฏิบัติไปถึงไหนใจดีขนาดนั้นใจเข้มแข็งนั้นใจเด็ดขนาดนั้นอ๋อก็ค่านับค่ารอบคอบนี่ว่าเพราะพระเจ้าสอนไว้ ว่าเราเกิดกี่ภพกี่ชาติแล้วคนที่มีกับเราเนี่ยมันต้องมีต่อกันนะจากกรรมจากกันแบบไหนอะกรรมแบบไหนอะกรรมเอาเปรียบกรรมเอาของเขามาก่อนนะหรือกรรมทำร้ายเขาไว้หรือกรรมล่วงเกินเขาวาจาใจกรรมเอาสมบัติของมาเอาสมทรัพย์ของมาเขาเสียอกเสียใจแล้วชาตินี้มึงมาคบพระศาสนามึงปฏิบัติมึงภาวนาท่านก็ว่าใช้เขาซะ ก็เราก็เลย <laughs> ว่าเนาะมันก็เลย ไม่มีปัญหาจริงๆลูกเอ้ยทีนี้ก็เกิดจากปัญญาไหมทีนี้ เกิดจากปัญญาปัญญาเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนมานี่ สอนไว้ในโลกเพราะให้มนุษย์ทั้งโลกนี่อยู่ด้วยสติกับปัญญาเอาสติปัญญามาดูแลมาเป็นเครื่องอยู่ สติปัญญาเป็นเครื่องอยู่ของมนุษย์ทั้งโลกลูก สติปัญญาจัดการทุกกรณีลูก
อืมค่ะ
เคลียร์ได้ทุกกรณีค่ะ เคลียร์ไม่มีลงยากแค่ไหนก็สติปัญญาเคลียร์ได้ค่ะ เพราะว่า ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเหนือสติปัญญาค่ะ เพราะสติปัญญา เป็นสิ่งที่ เขาป้อนมาในขันธ์ห้าในจิตมนุษย์ทุกดวงแต่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ทางอื่นก็ได้อย่างทางอื่นเขาถึงไปใช้จะเอาบ้านเมืองก็ไปใช้สติปัญญาแล้วเอาบ้านเอาเมือง วางแผนก็จากสติปัญญาแต่เขาไปสติปัญญาแบบนั้นไปตกนรก แต่สติปัญญาของพุทธเจ้านี่ท่านให้ใช้ให้รู้เท่าทันธรรมชาติให้รู้เท่าทันจิตใจที่ฝ่ายจะเบียดเบียนถ้าให้ปล่อยวางให้ละให้สละ อย่าไปเบียดเบียนผลก็จากสติปัญญาเหมือนกัน ก็เหมือนเราจะฆ่ากิเลสเหมือนเราฆ่าอวิชชาเหมือนเราจะอยากออกจากโลกใบนี้เราก็ต้องเดินตั้งสติเดินปัญญาทั้งนั้น นอกนั้นเป็นองค์ประกอบ ค่ะศีลเป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบถ้าเราไม่มีศีล มันมีผู้ร้ายเอ้ยมันมีเจ้าหน้าที่มาคอยทวงเราว่าเฮ้ยแกเดินแกกำลังปฏิบัติธรรมแกมีความผิดนะโว้ยเธอปฏิบัติทำไงแต่ว่าฉันกำลังจะเอาแกไปเข้าคุกเข้าตารางความผิดก็ความผิดก่อนแล้วค่อยเองค่อยมาภาวนา อันนี้เข้าใจไหมล่ะ
อืม
เพราะนั้นเองจะภาวนาก็เรื่องของเองไปแต่เวลาเนี้ยเองมีความผิดเนี่ยท่านมีโจทย์นี่นะเองต้องไปติดคุกก่อนแล้วเองค่อยมาภาวนาแปลว่าอันนี้แหละจ้ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะมันเป็นแปลว่าอย่างนี้ค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆที่ว่าเมื่อกี้ว่าทำไมถึง นั่นแหละแม่ไปยกตัวอย่างแม่ก็ เรียงใหม่น้องกุ้งทวนให้แม่ก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่า อ๋อปัญญาเรื่องสติปัญญาเนาะเอาที่ไปใช้ผิดทางเนาะจ้ะแล้วเอามาใช้ทางธรรม
ค่ะใช่
มาใช้ทางธรรมก็รู้เท่าทันแบบนี้ค่ะ รู้เท่าทัน โลภของที่เขา เบียดเบียนอะค่ะเพราะมนุษย์มีจิตแบบเดียวกันหมดนะ เพราะว่าจิตแบบเดียวกันเพราะมนุษย์มีขันธ์ห้าตัวเดียวกันนะมนุษย์มีขันธ์ห้าเหมือนกันหมดนะ แล้วถูกสร้างมาจากที่เดียวกันหมดนะ เป็นคนของธรรมชาติหมดนะมันก็เลยเป็นธรรมชาติหมดแต่ใครจะแรงใครจะเบาใครจะหนัก ใครจะไปใช้ในทางธรรมชาติก็หมุนเวียนในโลกนี้ต่อไปก็เป็นกรรมอ๋อไม่พูดเรื่องศีลจ้ะเพราะศีลเป็นข้องดเว้นเป็นข้อ ป้องกันให้เราเนี่ยพอเราภาวนาศีลก็เลยไม่ ศีลไม่ผิดศีลพอไม่ผิดศีลเราก็ไปได้ง่ายแต่ถ้ามีศีลเราภาวนาดีแค่ไหนเขาก็มาจับเราไปเข้าคุกก่อนแม่พูดอย่างนี้เมื่อกี้แม่หลง
อืม
จ้ะ <laughs> บางทีนะ เนี่ยธรรมะของพุทธเจ้านะ ถ้าไปหาข้ออุปมาอุปไมยคำมายืนยัน แม่ก็จำไม่ได้แล้วทีนี้ว่าแม่กำลังพูดหลักไหน เพราะว่าธรรมะจะพูดไปตามเหตุปัจจัย
ค่ะ
วันนี้เหตุปัจจัยเรื่องว่าที่ว่าเมื่อกี้ศีลทำไมถึงต้องมีศีลก็เพราะว่าถ้ามีศีลภาวนาดี
อืม
เพราะว่ามันไม่มีความผิด ตำรวจมาจับก็จับไม่ได้ เหมือนงั้นกูก็ภาวนาของกูต่อไปกูดำเนินต่อไปกูก้าวหน้าต่อไปเพราะกูไม่มีความผิดศีลมีประโยชน์แบบนี้จ้ะ
อืมแม่
ศีลสติใช่ไหมสมาธิปัญญา มีกว้างมากค่ะถ้าจะให้อธิบายกว้างมากค่ะทั้งศีลทั้งสติทั้งสมาธิปัญญาจำเป็นมากค่ะ จ้ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ลงมือตรงๆแต่เราก็ให้ระลึกได้ว่ามีสติอยู่ทุกเมื่อว่าเราเนี่ย สิ่งที่เราไม่ทำนะแล้วก็เราข้อเว้นข้อบัญญัติข้อที่พระองค์ตรัสไว้ในโลก อันไหนดีเราทำอันไหนที่ให้งดเว้นงดเว้นอย่างนี้ค่ะ อันมีสติแบบนี้ถ้าไม่ได้ลงมือทำโดยตรงคือว่าเรายังอยู่ทางโลก แต่ขอให้มีสติตรงนี้ละค่ะ ตรงที่ว่า ท่านสอนให้เราไม่เบียดเบียนไหมก็ท่านสอนคำสั้นๆไหม ให้มนุษย์ทั้งโลกสุจริต หมดแหละ คำว่าสุจริตมันครอบเลยนะลูกถูกไหม
ค่ะ
ครอบเลยค่ะ หัวใจของพระพุทธศาสนาสุจริต
อืม แหลมคมมากเลยค่ะแม่
จ้ะ
ขอฟังออก
สุจริตหัวใจเลยค่ะ ทำจิตให้ผ่องใส ทำใจให้บริสุทธิ์ จ้ะ
อืม
นี่แหละค่ะหัวใจของพุทธศาสนาทำจิตให้เป็นกุศล อยู่ทุกเมื่อ ก็ทำจิตให้เป็นกุศลอยู่เมื่อคือทำจิตอะไรก็ได้ที่มันเป็นทางที่ไม่เบียดเบียนเป็นบุญน่ะท่านก็เรียกกุศล จ้ะทำจิตให้เป็นกุศลอยู่ทุกเมื่อ จ้ะ เป็นบุญทุกเมื่อเป็นบาปอย่าทำ นี่แหละหัวใจ ถูกไหมไม่ใช่เหรอลูกจ้ะ หัวใจของพระศาสนาเลย สุจริตอย่าทุจริตทำจิตให้ผ่องใสทำหัวใจให้สะอาดบริสุทธิ์หลุดจากสามแดนโลกธาตุสู่ อมตะมหานิพพาน1,000,000%
อืม
สั้นๆแต่เวลาทำยากมากครับผม